3 เทคนิคนะครับที่จะทำให้คุณนั้นทำคลิปเพื่อหยุดนิ้วคนดูได้แบบง่ายๆครับ เทคนิคที่1ครับคือการที่คุณนั้นจงตัดต่อคลิปวิดีโอออกมาให้ดีที่สุดนะครับให้กระชับที่สุด แล้วก็ smooth ที่สุดนั่นเองครับ และ ไม่ควรจะเกิน 1 นาทีนะครับสำหรับคลิปสั้นหรือคลิป reel นะฮะ และ เทคนิคที่2ครับคือการที่คุณนั้นตั้งหัวข้อหรือทำคอนเทนต์ให้กระชากใจคนดูหรือดึงดูดความสนใจของคนดูนั่นเองครับ และ เทคนิคที่3ครับคือการที่คุณนั้นจงทำภาพหน้าปกคลิปของคุณให้สวยที่สุดนะครับ เพราะ ส่วนนี้คนส่วนใหญ่มักจะพลาดนะครับ เพราะ คนที่ดูคลิปส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมองที่ภาพหน้าปกเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ลองเอา 3 เทคนิคนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ และโอกาสดีนะครับสำหรับใครที่ต้องการลงทะเบียนเรียนคอร์สออนไลน์นะครับ เป็นคอร์สสร้างเงินล้านจากออนไลน์นะครับ จากราคาปกติอยู่ที่ 26,900 บาทนะครับ พิเศษสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ที่ 6,900 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจลงทะเบียนก็ ทักกันเข้ามาได้นะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ และผมสัญญาว่าจะพาทุกคน มั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ